สวัสดีค่ะ ก็นี้นะคะก็จะพูดเรื่องเกี่ยวกับคิ้วนะคะ เอ่อสังเกตว่าเพื่อนๆบางคนจะมาถามว่าเออมึงกันคิ้วยังไงอะไรอย่างนี้ ตอบตรงๆเลยคือทำเองนะคะ ตอนแรกก็เคยไปทำที่ร้านคือคุณใครๆไปยูเนียนว่าที่มีแขกแขกตุรกีหล่อๆนะที่ชื่ออะไรนะ มูลาดใช่ไหมโอ้ยน้องชายหล่อกว่า พี่แก่ละน้องน้องน้องชายแบบหล่อแต่คงตอนนี้คงลูกคงคลอดแล้วนะอันนั้นเห็นก็ไม่เกี่ยวช่างมันเถอะอันนั้นเรื่องคิ้วอ่ะเรื่องคิ้วนะก็ คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยกล้ากันแม่งกลัวไง แต่ตอนแรกถามว่าพลาดไหมมันต้องมีพลาดกันบ้างอะนะคิ้วแต่คิ้วมันสำคัญจริงอะเออคือคือเข้าใจอยู่ว่าบาง feel คนแม่งไม่อยากจะกันอะเออคือต้องไปร้านอะไรใช่ไหมแต่เนี่ยคิ้วสองข้างกันเองหมดเลยเนี่ย อันนี้ก็ เนี่ยอันนี้คือคือโครงคิ้วจริงก็ขนาดนี้แหละประมาณนี้แหละเออ แต่เวลาเขาบอกเขียนคิ้วให้เขียนถึงไอ้ปลายหางตาตรงเนี้ย คือเนี้ยใช่ป่ะเออก็ลากลากมาอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดเขียนคิ้วตรงๆอะที่สภาพนะถ้าแบบมันตรงๆอย่างเงี้ย หน้ามันก็จะดูแบบอะไร หน้ามึงดูแบบไม่ตื่นเต้นอะหน้ามึงตื่นเต้นบ้างๆแต่แต่ถ้าเกิดคิ้วเรายิ่งโก่งๆคือหน้ามันจะดูแบบสงสัยอะไรแบบตื่นเต้นตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยอันอันนี้ความความคิดอะนะความคิดฉันอะนะเออก็ลองลองลองดูค่ะคือเนี่ยเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะว่าทำฉันทำยังไงก็ เรียกไงวะ อืม เหนื่อยเนาะ นี่ค่ะ มันเป็นอย่างนี้ค่ะที่ฉันไว้กันคิ้วทุกวันค่ะก็ เป็นอย่างนี้ เนี่ยก็ อืมนะคงคงคงใช้เป็นอะนะคือคงคงจะไม่เอามาแปรงฟันอะนะเออเนี้ยมันเป็นอย่างนี้นะ คมไหมลองกรีดมือตัวเองดู อืมไม่เป็นไรอืมโอเค งั้นงั้นแสดงว่าใช้ได้ ก็ยังคมอยู่นะจริงๆคือคือคือถ้าถ้ากันก็ ขนก็ร่วงเออจริง จะเอามาขนจากอะไรก็ได้นะแต่ว่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ใช้อื่นดีไหมอันนี้ บาแล้วไปหาหมอเดี๋ยวหมอจะตกใจนะ ค่ะก็อันนี้ อาจจะไม่ได้กันให้ดูนะเพราะว่าอันเก่าเพิ่งกันไปอันนี้ เพิ่งกันไป นะคะอันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย